CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมในแผน Formation 4-2-1-3 ทีมชาติ Cyprus ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับไปเจอแผนนี้มาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับการเคลื่อนที่ดีเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมนะครับแล้วก็แนวทางการเล่นแล้วก็แนวทางการเพิ่ม skill ให้กับสถิติของแต่ละตำแหน่งนะครับว่าเราใช้แบบไหนถึงจะมีประสิทธิภาพครับคลิปนี้ขอสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับ ไปดู 4-2-1-3 ตัวนี้ บอกเลยว่าลองได้ดูแล้วมันเคลื่อนที่ดีจริงๆนะครับถ้าใครจะได้แผนนี้ ซึ่งว่าแผนนี้ไม่มีแล้วก็เส้นแผนตามนี้นะครับทีนี้ครับ ในสัปดาห์นี้ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะแยะมากมายครับให้พวกเรามาเลือกทีมนี้พี่น้องกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา National ครับ ทีนี้เลือกที่ทีมชาติ Cyprus พี่น้องโอเคนะครับกด done ไป back กลับทีนี้ก็ไปกด default ดูนะครับกด default จะเป็น 4-2-1-3 มันจะเป็นการรับ2ตัวนะครับแนะนำครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้ ฝั่งซ้ายตัวนี้เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลจบเลยพี่น้อง ทีนี้ครับแนวทางการ เล่นนะครับแล้วก็แนวทางการจัดทีมพี่น้องอาจจะเป็นแนวทางทางเลือกใหม่ๆก็ได้นะครับทีนี้ครับตำแหน่งสามประตูก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับแล้วแต่ใครจะอัพแต่ถ้าใครจะอัพแบบสูตรเดียวหรืออัพพิมพ์บอกนะครับผมแนะนำนะครับสูตรการอัพผม จะเน้นค่าพลัง ไอ้พวก GK ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผมจะลดจำทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับอย่างเช่นส่วนสายฟรีเหมือนผมเนี่ย ใน ID นะ สายฟรีแบบนี้นะครับ เน้นยังไงก็ได้ครับให้พวกGK Awareness GK Catching GK Parrying GK Reflex GK Lead พวกนี้ให้มันสีฟ้าหมดเลยนะครับพี่น้องส่วนค่าพลังจำ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อย่างน้อยผู้รักษาประตูผมว่า ส่วนสูงต้องได้หน่อยนะครับ ถ้าจะอัพแบบสุดเตียวแบบผมนะครับ แล้วก็แนวทางการอัพ skill ของศัตรูก็ให้มี GK Low Punch ก็จบเลยนะครับพี่น้องส่วน skill เกี่ยวกับการส่งก็อย่างเช่น Two Passing Loaded Pass Water Pass พวกนี้ก็เสริมเข้าไปแล้วก็ อย่าให้ขาดก็คือ Fighting Spirit ก็แล้วกันนะครับว่า ประตูแล้วแต่ใครจะใช้นะครับแล้วแต่คนจะชอบว่าใครเหนียว หรือไม่เหนียวแต่สูตรการมาของผมก็คือจะเน้นไอ้พวกค่าพลัง GK ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับพี่น้องถ้าใคร อีกนึงก็คือถ้าใครอยากได้ศัตรูที่อยู่ในกรอบ6หลาแบบนี้ไม่ออกไปตัดบอลก็ใช้สาย Defensive นะครับแต่ถ้าใครอยากได้สายไปตัดออกไปตัดบอลก็ใช้สาย attacking ก็แล้วกันนะครับ แต่ส่วนมากคุณก็จะชอบใช้ สาย attacking แต่ส่วนตัวผมชอบ ใช้สาย def นะครับพี่น้องโอเคครับทีนี้กองหลังครับ กองหลังพวกนี้เราจะใช้ build up ก็ได้หรือจะคู่กันกับ The Destroyer แต่ส่วนตัวผมก็เล่นได้หมดนะครับพี่น้องเล่นได้หมดแต่ต้องมีความเร็วหน่อยแล้วก็มีส่วนสูงหน่อยสำหรับ ID ผมนะครับ อย่างเช่นชลิบาไอ้ร่างนี้ ID นี้เป็น ID ไก่ผมนะครับ นี่สูง 193 แล้วก็ ฟันเดเฟนตัวนี้ผมเปิด100ทองได้นะครับ193 เหมือนกันทีนี้แนวทางการอัพของ นี่นะครับของกองหลังแนะนำเลยครับ ค่าพลังพวกนี้อย่าให้มันเป็นสีเขียวอ่อนนะพี่น้อง ถ้าใครอัพสูตรเตี๋ยวนะให้มันเป็นสีฟ้าหมดหรืออย่างน้อยก็90ขึ้นจะโอเคนะครับพี่น้องทีนี้ครับค่าพลัง speed นี่โคตรสำคัญเลยนะครับในภาคนี้นี่ครับถ้าใครได้มิกกี้ฟันเฟนร่างนี้ผมว่าจบเลยนะครับแต่ต้องมีเพิ่ม skill นิดหน่อย แต่ถ้าใครยังไม่มีร่างนี้ ก็ไปเอาเหรียญ Noting Contact 5 ดาวแรกนะครับไอตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้มาแลกเลยนะโอเคนะครับทีนี้ นี่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าใครใช้ ID ไก่หรือสร้าง ID ใหม่ผมว่า มาแลกตัวนี้ครับเหรียญ5ดาวเราหาได้อยู่แล้วเดือนละ2ครั้งนะครับพี่น้อง โอเคนะครับนี่ มิกกี้ฟันเฟนตัวนี้เก่งนะครับแต่ต้องไปเสริมนิด skill นิดหน่อย นี่ครับตัวนี้เป็นสายบิวอัพนะครับ skill เสริม แล้วก็ speed ดี skill เราหาได้อยู่แล้วแต่ นานๆทีจะมีกองหลังที่ speed เร็วมาให้เราแลกนะครับพี่น้องโอเคนะครับทีนี้ อย่างอื่นนะครับที่สำคัญกับกองหลังนะครับ ค่าพลังอย่างอื่นนะครับก็คือนี่ครับ ไอ้ physical contact นะครับ แล้วก็ jumping อย่างน้อยส่วนสูง 193 jumping 80 ก็พอก็โอเคแล้วนะครับส่วน physical contact นี่สำคัญเลยนะครับพี่น้องเบียดแม่งเลยทุกวันนี้ไอพี่โคนะครับก็ทำกองหลังแบบ physical contact แข็งๆหน่อย ต้องระมัดระวังเลยนะครับต้องค่าพลัง physical contact นี่ต้องดีเลยนะครับสำหรับกองหลังและก็ความเร็วตรงได้นะครับนี่ใครได้ตัวนี้จบเลยพี่น้องส่วน skill ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่เพิ่มนะครับ แต่ค่อนข้างครบนะครับพี่น้องก็มี heading aerial superiority marking interception blocker แต่มันก็ครบแล้วพี่น้อง สกิลพิเศษก็ fighting spirit โอเคนะครับ ส่วนถ้าใครแลกมิกกี้มาก็ไปเสริมสกิลให้มันครบ ทั้ง man marking interception blocker นะครับ แล้วก็ลูกโหม่งก็คือ heading แล้วก็ aerial superiority ก็เสริมเข้าไปนะครับก็จบเลยสำหรับมิกกี้อีกอย่างนึงก็คือ fighting spirit นะครับ ตัวนี้ถึงจะ ไม่ได้เห็นแบบ เห็นกับตาอะไรแบบนี้ แต่มันเป็นพลังแฝงอะไรแบบนี้นะครับพี่น้องตามนี้นะครับ ทีนี้ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย นี่ผมว่า โรเบิร์ตสันผมลองเล่นใน ID หลักของผม ไปอัพแบบนี้นะครับไปอัพแบบนี้นะครับพี่น้องนี่4 4 8 14 4 8นะครับ โคตรแจ๋วนะครับพี่น้องโคตรแจ๋ว โอเคนะครับ ทีนี้ก็ booster ผมจะใช้ ไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะ นี่ครับ ใช้ passing นะครับ จบเลยโอเคนะครับ ทีนี้ครับ ขวาซ้ายผมชอบเปิดโหมด gaming ครับพี่น้อง แต่ถ้าใครบอกว่าโอ้หลังรั่วจังเลยจานก็แนะนำฝั่งซ้ายเป็น deep ฝั่งขวาเป็น attacking หรือจะสลับฝั่งก็ได้นะครับพี่น้องแล้วแต่พวกเราแต่ ถ้าส่วนตัวผมชอบสาย attacking ทั้งคู่เลยนะครับเอาไว้เปิดโหมด gaming เพราะว่าเวลา การเคลื่อนที่ของแผนนี้เวลาไอ้ตัวนี้ขึ้นไปไอ้ฝั่งซ้ายจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ มันจะเหลือ 3 ตัวเหมือนเดิมโอเคนะครับ ยกเว้นเราจะตั้ง attacking ให้มันนะครับพี่น้องโอเค ส่วนฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็ใช้ Anchorman จบเลย ทีนี้แนวทางการอัพสายฟรีนะรายการตัวนี้เราได้ หมดทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ 8 4 8 44 นะครับ ส่วนสกิล ค่อนข้างครบนะครับตัวนี้ ที่ผม บอกไปนะครับ เนี่ยก็ไปเสริมแค่ heading เขาจบเลย เพราะว่าเขามีสกิล aerial superiority แล้วก็สกิลเกมรับก็ครบแล้วนะครับพี่น้องสำหรับรายการตัวนี้ ตามนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้าย box to box ที่สามารถยิงไกลได้ดี แล้วก็เสริม double touch เข้าไป ยิ่งจะแจ๋วเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับ เสริม double touch เข้าไปยิ่งแจ๋วเลย โอเคนะครับเห็นไหมครับผมเสริม double touch ให้กับสตีเวนเจอร์ราร์ดโอ้โหยิงไกลโคตรดีถึง finishing ไม่ได้เยอะนะครับร่างนี้ แต่ยิงไกลแม่งโคตรดีนะครับพี่เจิดโอเคนะครับ ตามนี้นะครับ double touch ดี ยิงไกลดี สกิลส่งมี ตัวนี้ต้องครบเครื่องครับเกมรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นโฮเลยนะครับพี่น้องเป็นกลางรุกตัวเดียวต้องโฮแนะนำ ถ้าใครสายฟรีนะที่เล่นในภาคก่อนๆผมว่าไอ้ตัวนี้แม่งผมใช้ ดีสุดแล้วยิ่งร่างใหม่ยิ่งเก่งนะครับขวัญใจผมเองนะครับ ร่างทองเนี่ยผมใช้เท่าปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องโอเคนะครับ ทีนี้ครับสกิลต่างๆของกลางรุกตัวนี้ต้องครบหน่อยพี่น้อง ทั้งสกิลยิงสกิล double touch เสริมเข้าไปนะครับ ถ้ามือใหม่ ถ้าใครยัง double touch ไม่เป็น ผมว่าต้องไปฝึกนะครับ ต้องไปฝึกเลย double touch มีประโยชน์เลย double touch ยิงอะไรแบบนี้นะครับ double shoot อะไรแบบนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็เสริม skill ส่งนิดหน่อยนะครับไอ้พวก two passing เล็กเล็กอย่างนี้ก็ two passing กับ one touch pass ก็มันได้นะครับ เพราะว่า ให้มัน ได้แทงให้เพื่อนนะครับว่าฝั่งขวาฝั่งซ้ายแล้วก็กองหน้านะครับโอเคครับทีนี้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะแนะนำ prolific winger ที่ใช้สองเท้าได้ดี อย่างเช่นไอโดราดี้ตัวนี้นะครับ ผมได้มา 300 ทองในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นนะครับ เล่นไป 1,600 1,066 เกมไอดีนี้ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ เอาไว้อัดคลิปอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ทีนี้นะครับ นี่ การใช้สองเท้าของนักเตะนะครับ แล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งมันจะมีประโยชน์ เพื่ออะไรครับ เพื่อเขาตั้ง marking นะครับพี่น้องเราสลับฝั่งมันเลยครับนี่สลับฝั่งกันเลยครับ สมมติว่า เราเล่นไปสักประมาณ 20 นาที 20ในเกมนะครับ 20 นาทีในเกมนะครับ เห็นไอซอนโดน marking กับโรนัลดี้ โดน marking ครับสลับฝั่งเลยพี่น้องบอกเลยฝั่งตรงข้ามแม่งร่วงทันทีนะครับสลับฝั่งกันเลยนะครับ ที่มันได้เปรียบเพราะว่าอะไรครับ นี่ครับที่ผมจะแนะนำก็คือให้มันเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็ใช้สองเท้าได้ดีนะครับนี่ดูยังไงว่าใช้สองเท้าได้ดีก็คือ work foot usage ให้มันเป็น regularly นะครับแล้วก็ work foot accuracy เป็น very high โอเคนะครับตามนี้เลยนะครับพี่น้องส่วน skill ส่งต่างๆ skill ยิงให้มันครบนะครับ อย่างเช่นโรนัลดี้นะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับนี่มันมี double touch อยู่แล้วกับ sole control แล้วผมก็จะเพิ่ม flick flack เข้าไปเพราะว่าผมชอบ double touch แบบ special double touch นะครับแล้วก็ skill ส่งนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น weighted pass rotated pass นะครับว่าไอตัวนี้มันมี pinpoint อยู่แล้วนะครับโคตรดีโอเคนะครับส่วน skill ยิงก็มี long range curler long range shooting ก็จบแล้วพี่น้องตามนี้นะครับส่วนซอนบิดตัวนี้ ผมก็ยังให้ blitz curler No 1ใน ID ของผมนะครับ ผมมีควิชชา เมสซี่แต่ ผมชอบไอซอนมากกว่านะครับพี่น้องไอซอนมากดูครับ มันไอสามโค้งไม้แรกเลยมันทำได้ดีดีสุดๆแล้วนะครับนี่ kicking power 93 ดู curl 95 finishing 95 ผมอัพตามนี้นะครับ ถ้าใครมีซอนล่างนี้นะครับซอนล่างนี้ผมได้ 300 ทองID นี้มันเปิดนักเตะไม่ค่อยเกลือนะครับเนี่ยอัพตามนี้ครับ 5 4 12 12 8 นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วน skill ส่งก็ตามนั้น ตามนูราวดี้เลยนะครับ ส่วน นี่สำคัญนะครับกองหน้าอย่างน้อย เป็น goal poacher แล้วใช้สองเท้าได้ดีจะดีมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนสูงอย่างน้อยก็ 180 ก็แล้วกันเอาไว้มงก็ได้เอาไว้ เบียดไล่บี้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นลูมินิเก้ยังไม่มีใครเบียด ลูมินิเก้ร่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้อง ผมชอบลูมินิเก้ร่างนี้มากกว่าร่างใหม่นะไม่รู้เป็นอะไร ดูครับ dribbling มันดีด้วย dribbling มันดี finishing คมนะครับ นี่ครับ speed ดี มันครบเครื่องนะพี่น้อง แล้วก็ไปเพิ่ม skill นิดหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็น track back elasticity weighted pass control flick flack ก็จบแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้ เป็น goal poacher แล้วก็ตั้ง ค่าโค้ชนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นที่ตัวโค้ชครับ Individual Edition ครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตัวนี้นะครับนี่ตามนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นผมจะตั้งเป็น Anchoring เพราะว่าไม่อยากให้มันสายไปสายมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น Anchoring โอเคนะครับ Anchoring เพื่อจะให้มันอยู่ในตำแหน่ง ตัวนี้เป็น Deep Line อีกตัวหนึ่ง โอเค ตัวนี้นะครับแต่ก่อนผมใช้เป็น Box to Box แต่ตัวนี้ มันมี laggard อยู่แล้วเป็น Anchor Man โอเคครับ ส่วน Deep Line เวลา มันลงมารับนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะ นึกภาพไม่ออก อย่างเช่น เวลาเรารับนะครับ มันจะลงมารับนะครับ รับเหมือนกองหลัง 5 คนเลยนะครับ เราตั้ง Deep Line ให้กับ box to box ตัวนี้ แนะนำนะครับ box to box ตัวนี้ให้มีพลังหน่อยนึงพี่น้อง โอเคนะครับ stamina เยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้ง anchoring แล้วอยากให้มัน มึงไม่ต้องไปเคลื่อนที่ไปไหน ให้มัน ก็ตั้งเป็น counter target ก็ได้ หรือจะสมมติว่าเราจะใช้ anchoring อย่างหนึ่งถ้าก็ counter target อย่างหนึ่งก็ได้นะครับพี่น้องโอเคนะครับ แต่ผมชอบ anchoring มากกว่า เพื่อที่ให้มัน อย่างน้อยมึงมารับบอลหน่อยแต่ถ้าสมมติว่า เราตั้ง counter target ให้กับตัวกองหน้าตัวเดียว มันจะทื่อๆไปหน่อยพี่น้อง ถ้าเป็นเล่นหน้าคู่ค่อยตั้งก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ถ้าสมมติว่า CF ตัวเดียว แนะนำตั้ง anchoring นะครับ จบเลยโอเคนะครับ ตามนี้นะครับเราจะใช้ long ball counter หรือจะใช้ quick counter ก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าแผนดีบอกต่อครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการจัดทีมของ 4-2-1-3 ทีมชาติ Cyprus นะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับลืมบอกถ้าใคร มีตัวสำรองอยู่แล้วแนะนำนะครับ ไปเพิ่ม 2 skill นี้ 2 skill นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น super sub super sub ก็คู่กันกับ Fighting Spirit นะครับ บอกเลยว่าลงมาเป็นยิงนะครับสำหรับ ตัวที่มี super sub คู่กันกับ Fighting Spirit ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ